สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับยุ้ยซี่ท้าแหลกจากพี่ๆก็วันนี้เราอยู่กับเกมป๊อกเด้งนะคะค่าย kingmidas ทุกคนแต่เป็นป๊อกเด้งแบบใหม่ รูปแบบใหม่ นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะวันนี้พกทุนมาเท่าไหร่900นะทุกคน นะคะก็เขาจะมีให้เราเลือกแทงนะคะเป็นน้ำเงินแล้วก็แดงใช่ไหมถ้าฝั่งไหนชนะนะคะก็ชนะไปเลยแล้วเขายังมีโบนัสทุกคูณนะคะ 1.9 เท่า ตาแรกขอจัดก่อนแล้วกันที่น้ำเงินนะคะ100แล้วกันทุกคนสำหรับพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะคะให้ด้วยนะคะพี่ถ้าชอบคลิปเกมใหม่ๆนะคะอุ้ยทุกคน เห็นไหมได้ 1.9 เท่านี่เขาจะมีคูณทุกรอบแบบนี้เลยบวกมา90เห็นไหมทุกคนถ้าเลือกฝั่งถูกนะคะก็เหมือนเรา เสี่ยงดวงอะว่าฝั่งไหนจะชนะแค่นั้นเองเลยทุกคนง่ายๆมากเกมนี้นะสามารถเพิ่มเบสได้ตามต้องการนะพี่ มาจ้าทุกคนจัดต่อแล้วกันที่น้ำเงิน200แน่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่าแต่ว่ามันเล่นง่ายท้าทายดีนะทุกคนเกมนี้จัดเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โหออกฝั่งแดงเนี่ยค่ะ6แต้ม โอ้โห6แต้มเหมือนกันแต่ว่าเขา6แต้ม2เด้งไงก็เลยชนะนะคะพี่มีตัวคุมนะคะก็ประมาณนี้แหละเกมนี้นะคะเพราะว่าเป็นเกมมาใหม่ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะคะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วกันขอจัดแดงสัก300แล้วกันนะพี่ๆนะมาจ้าลุ้นๆเฮ้ย3แต้มกับ2แต้มเดี๋ยวมาลุ้นไปที่3เฮ้ยชนะเฉย 1.9 เท่าแทงไป300เฮ้ยได้อยู่นะ เยดโดออกมา270ทุน900วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า รอบนี้จัดไปที่แดงเหมือนเดิมนะคะก็300เหมือนเดิมจ้ะพี่ๆต้องมาลุ้นแค่แต้มอ่ะทุกคนก็คือเหมือนบาคาร่าเลยเนี่ยค่ะเลือกฝั่งแต่ว่าแค่เป็นป๊อกไพ่ป๊อกนะทุกคน นะคะก็น่าลุ้นอยู่นะ เฮ้ยสวยอ่ะ อุ๊ยบวกอีกแล้ว2ตาติดเลย เฮ้ย บวกอีก270เย็ดดู 1,300แล้วนะคะตอนนี้ทุน900ได้กำไรมาแล้วเด้อว่าไป อ่ะรอบนี้จัดที่น้ำเงินแล้วกันนะพี่ๆนะน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะจ๋ามาจ้าทุกคนลุ้นๆเฮ้ยถ้าได้โคตรคุ้มอ่ะ เปิดมา เฮ้ย2แต้ม จะชนะหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อย รอบนี้โดนกินนะจ๊ะฝั่งแดง4แต้มโอ้โหไม่เป็นไรจัดต่อเลยจ้า มาจ้ารอบใหม่รอบใหม่ขอจัดที่น้ำเงินเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ออกแดงใช่ไหมเราก็จะตัดเลยแล้วกัน รอบนี้จะหนักๆจุกๆ500เลยมาจ้ะ ถ้าเรามั่นใจทบได้เลยทุกคนก็เล่นกันต่ำแค่20เท่านั้นนะพี่ๆเฮ้ย33เท่ากันเลย เฮ้ยสวยดี4แต้มโอ้โห 1.9 เท่าเฮ้ย บวกมา950เฮ้ย 1,400 เอาเรื่องเอาเรื่องเกมนี้บอกเลยเป็นเกมน่าเล่นมากทุกคนอัปเดตมาใหม่เนี่ยค่ะเป็นเกมใหม่ๆเลยนะทุกคนป๊อกเด้งนะเฮ้ยจัดติป๊อกเด้งท้าดวลนะคะเกมนี้ป๊อกเด้งดวลเดือดนะคะรอบนี้ขอจัดไหมอะ จัดไปที่แดงนะคะทุกคนรอบนี้เฮ้ย6แต้มมีหวังเด้อมีหวังเด้อลุ้นไปที่3โอ้โหเรียบร้อยจ้าบวกเฮ้ย ติดแทงไป500โคตรคุ้มเลยเกมนี้ บวกมา450บูทุกคนทุน900บวกมา1,000กว่าดูว่าโอเคอยู่เด้อทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะพี่ๆก็เกมนี้น่าเล่นนะคะเป็นเกมป๊อกเด้งดวลเดือดนะทุกคนก็อยู่ค่าย kingmidas นะคะมาใหม่เลยวันนี้ก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะจ๊ะใครสนใจนะคะพิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่ๆ bye bye จ้า